เจ็ดสัญญาณบอกว่าคุณกำลังหมดไฟหรือ burnout แบบไม่รู้ตัว หนึ่ง. แค่ตัดสินใจเรื่องเล็กๆ คุณก็รู้สึกเหนื่อย เพราะสมองคุณใช้พลังมากเกินไปกับเรื่องที่ไม่ควรต้องเหนื่อย ถ้าคิดแค่เรื่องจะใส่ชุดอะไรหรือเลือกกินอาหารอะไร ยังรู้สึกหนัก ใจคุณอาจล้าเกินไปแล้ว สอง. คุณนอนเต็มที่แต่ตื่นมาก็ยังเหนื่อย เพราะร่างกายได้พัก แต่ใจยังไม่เคยได้พัก การนอนหลับทางร่างกายไม่เท่ากับการพักจากความรู้สึก เหมือนคุณวางโทรศัพท์ที่แบตหมดไว้เฉยๆ โดยไม่ได้เสียบเข้ากับที่ชาร์จ ไฟก็ไม่เพิ่ม สาม. คุณหงุดหงิดง่ายแบบไม่มีเหตุผล ความอดทนหายไป เพราะพลังอารมณ์ไม่หมด ไม่ได้โกรธคนอื่น แต่คุณโกรธความเหนื่อยที่ตัวเองสะสมอยู่ สี่. คุณไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากรับโทรศัพท์ การอยู่คนเดียว คุณอยากหนีจากสังคม เพราะใจไม่มีแรงจะรับมือแม้แต่คำทักทายธรรมดา ห้า. คุณรู้สึกด้านชา ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ เฉยไปหมดทุกเรื่อง ความรู้สึกถูกปิดกั้น เพื่อป้องกันตัวเอง คุณไม่ได้ไร้อารมณ์ คุณแค่ล้าเกินกว่าจะรู้สึกอะไรได้ หก. แม้แต่สิ่งที่ทำง่ายๆ ยังกลายเป็นยาก สมาธิของคุณไม่มีเลย การอ่าน การเขียน อาบน้ำ หรือกินข้าว กลายเป็นภาระหนักกว่าจะทำให้เสร็จ ดูเป็นเรื่องใหญ่ นี่คือสัญญาณว่าใจคุณร้องขอการหยุดพัก เจ็ด. คุณเหมือนมีอะไรไม่ดีจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ความรู้สึกกระสับกระส่ายโดยไม่รู้สาเหตุ ใจไม่นิ่ง รู้สึกไม่ปกติ แต่บอกเหตุผลที่แท้จริงไม่ได้